สภาวัฒนธรรมอำเภอโคกศรีสุพรรณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ภาคเอกชน และบริษัทโตโยต้าสกลนคร ขอเชิญเที่ยวงาน บุญประเพณีของดีโคกศรีสุพรรณในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2559 ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ วันที่ 4 มีนาคม ชมและร่วมเป็นสักขีพยาน การประกวดสวดมนต์หมู่สารพันยะของเด็กนักเรียนและประชาชนทั่วไป ชมการประกวดการกระทำบายศรีสู่ขวัญที่ปราณีตและสวยงามของทั้งสี่ตำบล ภาคบ่าย ชมและเชียร์การแข่งขันการประกวดวงกลองยาว เพื่อชิงถ้วยรางวัลจากบริษัทโตโยต้าสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรกับชาวอำเภอโคกศรีสุพรรณและร่วมพิธีการสู่ขวัญเข้าตามฮีตคองของชาวอำเภอโคกศรีสุพรรณที่ได้ปฏิบัติสืบทอดถึงปัจจุบัน ภาคบ่ายขอเชิญร่วมสนุกสนานกับการสืบทอดประเพณีของชาวเผ่าผู้ไทย เผ่าย่อ เผ่ากะเลิง ตามซุ้มเฮือนโบราณของแต่ละตำบลยิ่งใหญ่อลังการกับขบวนแห่ทางวัฒนธรรมของส่วนราชการและประชาชนทั้ง 53 หมู่บ้าน ภาคกลางคืนชมการแสดง แสง สี เสียง ตำนานโคกศรีสุพรรณที่ยิ่งใหญ่ตระการตา อย่าลืม วันที่ 4 ถึง 5 มีนาคม พบกันที่โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณอย่าพลาดโฮมเจอสามเผ่า กินข้าวผ้าแรงเมืองแง่งของดีโคกศรีสุพรรณเด้อ